มาแล้วครับมาถึงตรงนี้ใน อี พี พิเศษนะครับ อี พี ที่ห้า นะครับก็เป็นเบื้องหลังของการ จัดเตรียมกีฬาสีเนาะ วันนี้เป็นการซ้อมขบวนนะครับซ้อมขบวน การเดินขบวน พาเหรดนะครับของแต่ละสีก็อันนี้ก็เป็นในช่วงของการซ้อมก่อน วันนี้พามาดูเบื้องหลังครับ กว่าจะสำเร็จได้ออกมาเป็น กิจกรรม ชิ้นหนึ่งที่ทำร่วมกันทั้งโรงเรียนนะครับ ก็ต้องมีการซักซ้อมกันมีการเตรียมตัว นะอันนี้ก็ทำมาให้ดูนะครับ ว่า พวกเรา ตั้งใจทำให้มันออกมาดีนะครับ สู่สายตาของผู้ปกครองแล้วก็สาธารณชน ได้ พบเห็นนะครับในกิจกรรมของเรา อันนี้ก็เป็น กิจกรรมที่คุณครูของเรานะครับกับ น้องๆ นักศึกษาฝึกประสบการณ์นะครับช่วยกันซ้อมช่วยกันสอน แล้วก็เตรียมกันขึ้นมานะครับเพื่อให้งานนี้มันสำเร็จรุ่ล่วงไปด้วยดี สำหรับส่วนนี้เป็นเรื่องของ การแสดงนะครับในช่วงพิธีเปิดก็ได้รับความ ร่วมมือจากคณะคุณครูนาฏศิลป์นะครับ แล้วก็คุณครูในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สามนำน้อง นักเรียนชั้น ประถมปีที่สามมา ทำการแสดงเปิดนะครับในงานเปิดกีฬาสีเนื่องจากว่าน้องเนี่ยไม่ต้องไปเดินขบวนพาเหรดเราก็ให้เป็นการ อะไรแสดงแทนนะครับ ส่วนนี้คือเบื้องหลังจริงๆครับเบื้องหลังการทำงานของแต่ละสีก็แอบไปถ่ายมาให้นะครับแล้วก็ขออนุญาตคุณครูเขาเนาะว่าขออนุญาต นำคลิปมานะครับเผยแพร่ในเรื่องของเบื้องหลังของงานนะมันจะสำเร็จได้มันต้องมี กองกำลังนะครับหรือมีคนช่วยให้งานมันสำเร็จลุล่วงไปด้วยดี นี่ก็ในแต่ละสีครับ ก็มีของดีซุ่มกันไว้นะครับเราก็ไม่ สามารถที่จะ นำมาอวดได้ครบนะครับเราก็เอามาดูบางส่วนว่าเนี่ยเขาทำกันจริงๆเด็กๆลงมือทำด้วยตัวเองนะครับคุณครูก็เป็นผู้แนะนำให้นะฮะเด็กๆเขาก็ทำกันไป นะส่วนไหนที่มันหนักหน่อยยากหน่อยคุณครูก็ทำกันเองนะครับ ให้เด็กๆทำก็อาจจะลำบากเราก็สังเกตดูว่า ฝีมือคุณครูของเรานะครับ ส่วนตรงนี้นะครับเป็นส่วนของกองกลางเนาะกองกลางนี่ก็เป็น ของกรรมการกลางนะครับคุณครูธนงเกียรติอุดใหม่ก็รับผิดชอบดูแลให้ในเรื่องของป้ายแล้วก็อุปกรณ์ตกแต่งต่างๆนะครับ